เนี่ย กวางมาสมบูรณ์ เอาสู้ๆ
มันเลี้ยวจนมันจ้างขนาดมันเกยนะเลี้ยวเงี้ยก็แงงเรียบขาสเต็ปขาแบบดีนะไล่ข้างที่มันตันขนาดหัวจะยก
เอามันดมของแม่นั่นนะ
ขนาดมันจะยกนะ
<coughs> จัดงามนั่นนะ
ขามันเหมือนไล่อืม
ผมว่าจะเอาของแม่หื่นอยู่นั่นนะถ้ามันดีนะ มันยองแยงยองแยงจะได้ผมดูมันเตียว
สเต็ปขามันดีนะ
แต่ตัวนี้บินมาได้เนี่ย
อืมปีกมันดีแล้ว ปีกอ่อนมันแหลม
ผมมาได้ทำโครงให้มันดีๆโครงมันโล่งอะ
สุละสุละดึดดึดดึด มาเลย ดูกล้องแม่นี่เนี่ย
เจอของยาวครับ ถ้าพิเศษ จะพิเศษหรือไม่
ขวางมันชอบขวางเข้าจังแต่ลูกเนี่ย
ยึบยึบ
เนี่ยมันเข้าขวางเข้าเนี่ยจังแต่
ตึ๊บอืม รอบนี้ได้ก่อนเว้ย
ชอบขวางเข้าเนี่ยไอ้ตัวเนี่ย
รอบนี้ได้ก่อน รอบนี้ได้ก่อน โอ
โอ้ย
้ยเอาแหงกันเนอะ ได้เจอป้อมนักอ่ะ เอาเนาะเอาเอาเอา หนวดดินอยู่หนวดดินอยู่ หนวดดินอยู่ อืม มาได้ขา เอาละเต็มละเต็มคอละ โอ้ จะหลุด โอ้ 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 โอ้
โอ้ทั้งหมดมันซิบสายป๊าด
อืมเอาละเดี๋ยวละ ไปไหมโอ้ยมันล่น
มันเล่น
มันต้องแคมดู โอ้ย
อืม น่ะน่ะข้างมันถึงมาได้แบบขนาดเขามันหัวมันจะดีนะมันน่ะ มันละข้างถึงมาได้ หัวยี่นี่มันเปิ้นวนใส่ ก็มันน่ะ
แต่ว่ามันตื่นมันมาตื่นได้กันแน่แน่นอน
มันไหลข้างถึงมาได้ ไม่ได้นะ ฮะเนี่ยลูกเงียงข้างน่ะจังได้ละซะเลย
มา ข้ามดูอ่ะ ข้ามดูข้ามดูโอ้โหข้ามดู เอาเอา ดิ้นก่อน มันยาวเฮ้ยข้ามดูอ่า
มันใหญ่เว้ย
ข้ามดูโอ้ยลั่นลั่น
เอ้ยน่ะขอขอ
มันยาว
ขอขอได้หนีบขอได้หนีบ
โอ้ย
ขอได้หนีบขอได้หนีบ
โอ้ เฮ้ยดิ้นเฮ้ย
ขอได้หนีบขอได้หนีบ
แถวกันลังละ
ขอได้หนีบขอได้หนีบ
แถวกันลังละ
ขอได้หนีบบอกเลยว่าขอได้หนีบ
โอ้
เออ
ยแล้ว
บอกแล้วว่ามันนั้นมันผิดฟอร์มนะขอมได้หนีบเตอะไอเนี่ยปะโท เอาอย่าเจ็บเลย
ถอย มันยาวมันยาว
นั่นมันผิดฟอร์มนะว่าขอขอได้หนีบเตอะแน่ มันนั่นคามปะบ่แหงบ่หือสักอย่าง
มา
ถ้าสติปขามเนี่ย เอาอยู่อะมาสู้อยู่เนาะ
สู้กัน
หนีบก่อนหนีบก่อนหนีบก่อนเอาเลย
อืม
หนีบก่อนหนีบก่อน หนีบก่อนหนีบก่อน หนีบก่อน ถอยเว้ยกะหนีบก่อน ถอยเว้ยเสียบอ๋อไปไหนหาของแม่เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวตอนฮะฮะ หนีบก่อน
โอ้ ข้ามทำลายข้ามทำลาย เนี่ย
ไล่ไหนก็ได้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 มาเอาดีๆเอาดีๆไล่ไหนไล่ไหนก็ได้ไล่ไหนก็ได้
ลายเนี่ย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  ลายเนี่ยลายเนี่ยลายเนี่ย ลายเนี่ยลายเนี่ย
ไล่ไหนก็ได้อืม
ลายเนี่ยลายเนี่ยลายเนี่ย
ไล่ไหนก็ได้ มันใหญ่มันใหญ่เลย พยายามหน่อยพยายามหน่อย
มันยาวมันยาวมันยาวลูกมันยาว
แฝงหน่อยพยายามหน่อย พยายามหน่อย
ถอยละถอยละรอบนี้อยากสู้ละ
เรียบร้อยกะเจ็บ เจ็บไอ้นี่มันเนี่ยเจ็บแต่นะ
ถอยละมาอยู่
มันเนี่ยเจ็บแต่นะลุ่มนะ ผิดฟอร์มนะ